มานะคะ มาดูพยายามของฮารุจะมาหาแม่นะคะ แม่นั่งอยู่บนรถซึ่งมันสูง สูงกว่าตัวฮารุมาก อ้าวน้องหาวิธีขึ้นมาหาแม่ให้ได้มา
สอนให้มันฉลาด
มานี่ลุกขึ้นมาทางนี้ลูก
บางนี่บางนี่นี่นี่
นี่ลูก นี่ นี่หมูพยายามสอนลูกเอาขึ้นมาทางนี้
นี่นี่
ลูกขึ้นมาทางนี้นี่นี่
นี่เนี่ย
ขึ้นมาแบบนี้
โอ้โหมันเตี้ย
<laughs> สอนลูก มาขึ้นมาหาแม่ให้ได้ มาขึ้นมาหาแม่ เออ <laughs> มา
อ่ะมา
มาน้องขึ้นมาหาแม่เอาหนูปีนมาหาแม่ให้ได้เอา ปีนมาลูกลูกปีนมาปีนมาหาแม่เอายังไงปีนมาหาแม่ยังไง ปีนมาหาแม่ยังไงเอาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเดี๋ยวแม่เอามือรองขาไว้เอา ขึ้นมา ทำไงเด็กดีเร็ว สู้สู้รู้สู้สู้ พยายามโอ้พยายามลูกพยายาม
อ่ะขนาดนี้นะ
คือพยายามน้องพยายาม โอ
ขนาดนี้ใช่ไหมอ่ะ
้ ค่อยๆฝึก
นี่เอางี้เอา
เด็กแค่เดือนกว่าๆนะคะ ฮารุเกิดวันที่25กุมภาพันธ์25มีนา25เมษาจะ25พฤษภาฮารุจะ3เดือนแล้วค่ะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเจ็บลูกแม่เจ็บขึ้นมา
ไม้มันกระดก
โอ๊ยฟองโธ่ไม่เอา
ใจเตี้ยไหม
โอ๊ย
ใจเตี้ย
โอ้สุลูบหัวน้องหน่อยก่อนมึง
เออนั่นแหละ
มาลุกขึ้นมาหาแม่ให้ได้
แค่นั้นแหละ
ขึ้นมาเอ้ยดีมองกระโดดขึ้นเองแล้วลูกหนูเก่ง มาขึ้นมาหาแม่ให้ได้แล้ว โอ้ มาโอ้เด็กดีของแม่มา
ไปเถอะ ไปไหนไหนไหนก็ดู
<laughs> อิจฉาอิจฉาได้ยาลูกยาเดี๋ยวลูกอีก
อย่ากระดก
ยานะลูกกระดกอีก ระวังให้ระวังตัว ต้องระวัง ลูกมานี่มาโอ้โอ้มานี่มา มาโอ้มา มา
อ่ะจับไว้อ่ะ
ลูกกู
จับหัว